สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันนะครับกับ Badger นะครับ เป็น ที ดี อังกฤษ tier สิบนะครับ เป็นรถที่มี ดี พี เอ็ม สูงนะซึ่งผู้เล่นก็ธนากร ซี สี่สิบห้า ครับ วิ่งขึ้นมายิง Blast เข้าไป สี่ร้อยเก้าสิบสาม อยู่ใน map เอนช์ เกิดฝั่งใต้นะ แล้วก็เป็นธงกลางด้วยใน map นี้ เล็งแยก อี ร้อยครับ หันข้างปั๊บก็ยิงเข้าไป สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เอาลูกทองมา อื้อหือ เยอะนะ ลูกธรรมดาติดมา เจ็ด นัดนะ ลูก เอช อี อีก แปด นัด อุปกรณ์ใส่มา สาม อย่างโหลดเร็วกลไกแล้วก็พัดลมม่วงทั้ง สาม ชิ้นเลยนะ ในเกมนี้อยู่ในห้อง tier แปด เก้าสิบ ไม่มีอาร์ตี้ไม่มีจอนด้วย ธนากรซีขึ้นมาเล่นลายศูนย์ครับ แล้วก็ยึดจุดตรงนี้เลย เห็นใครก็ยิง เห็นใครก็ยิง รถถัง จีซอโดนเข้าไป สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด โหลดเร็วด้วยนะครับ ดี พี เอ็ม ดี แล้วก็อีกนัดหนึ่งก็รถถัง จีซออีกคันหนึ่งครับ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็ยังอยู่ก็ซัดเข้าไปที่เดิมครับ ห้าร้อยยี่สิบสี่ แม่และเรียบร้อยครับไปแล้วครับ รถถัง จีซอ เป็นไปตามคาดนะ <laughs> ทางนี้ครับ แจ็คแพนเซอร์ อี ร้อย หน้าตรง โอ้โห เจาะเข้าด้วย เรียบร้อยครับ เก็บไปหนึ่งคิว ด้านหน้าตรงนี้มี เอส ที บี หนึ่ง แล้วก็เดินมาใส่เลยครับ วัด ดี พี เอ็ม กันไป เราแข็งซะด้วยสิ ยิงนัดนี้ไม่เข้า โดนด้านข้างครับ โดนโนแมดและรถถังจีซอ โอ้โห โดนเบสด้วย แม่แล้วถลำเข้ามาลึกเหลือเกินนะ บล็อก เอส ที บี หนึ่ง ได้ ยิงนัดที่สอง ใส่ เอส ที บี หนึ่ง แล้วไฟไหม้ด้วย โอ้โห ไฟท่วมครับ อีกนัดหนึ่งโหลดใหม่เป็นลูกทองยัดหน้าเข้าไป สี่ร้อยแปดสิบสอง สายไปสายมาพยายามจะบล็อก หันมา snap เรียบร้อยครับ อ่าหันมารับทางโนแมดแล้วก็เบลส แหมรออยู่นาน โอเคครับเพื่อนเก็บไป เสียเลือดไปเยอะเหมือนกันนะ แหมตอนนี้เหลือเลือดอยู่ สี่ร้อยหกสิบสาม ครับ ด้วยความที่เป็น top tier ในห้องนี้เฮียแปดก็ โชว์ศักยภาพซะหน่อยนะนำมาเลยครับ แต่สกอร์ก็ยังไม่หนีนะ หกต่อห้า อยู่ตอนนี้ วิ่งไล่ยิงโนแมดครับ เดี๋ยวดูว่า ทันไหมเอ่ย โนแมดก็วิ่งหนีครับ อ่ะช่องนี้ครับ หมุนมาปั๊บอือหือกว่าจะหมุนเสร็จเล็งปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยครับ ไม่เหลือครับสามคิวไป ตรงนี้มีแบทแชทสิบสองที หนึ่งนัดเข้าแท็กแต่แท็กไม่ขาดนะ มีคนไปแคปตรงกลางอยู่เมื่อกี้นี้ออกมาแล้วนะ ทางนี้ก็หมุนมาทางนี้แล้วก็ ไทเจ็ดไทห้าเจ็ดนะ ใกล้ตายอยู่แล้วด้วยก็เก็บไปคิวหนึ่งเป็นสี่คิวครับแล้วตรงนี้ Object สองเจ็ดเจ็ดครับเต็มเต็มท้ายไป อ้อมมาฝั่งนี้สวยๆแล้วตรงนี้มีช่องอยู่นิดนึง ตรงนี้ก็มีช่องเหมือนกันครับโตโร่ครับห้าร้อยสิบหก แม่โหลดเร็วจริงๆ ไอ เอส สามเวอร์ชันสองเต็มเต็มครับห้าร้อยสิบสามโอ้โหนัดละห้าร้อย ห้าร้อยแล้วโหลดไวสุดๆ ช่องนี้เวอร์ชันสี่ครับ Object สองห้า สองหกแปดเวอร์ชันสี่ สิบเอ็ดต่อเก้าครับแล้วเวอร์ชันสี่ออกมาแล้วครับ แต่ว่าเอาไว้ก่อน เอาคันอื่นก่อน มีเบลสฝั่งตรงข้ามอีกคันหนึ่งนะ อ้อมมาทางนี้ซึ่ง ธนากรซีก็วิ่งมาดักยิงครับ แล้วกำลังจะวิ่งออกนี้เห็นแน่นอน โอ้โหไม่เห็นเหรอ แม่ นี่ครับอยู่นี่นึกว่าจะไม่เห็นแล้วเรียบร้อยครับ ดักเก็บคิวไปคิวหนึ่งเป็นหกคิวครับ สิบสองต่อสิบครับ เก็บหกคิวไปเรียบร้อยตรงนี้มีช่องนิดนึงแหมพยายามจะปีนเอาปีนได้ครับ ต้องหามุมดีๆแล้วเห็นอยู่นิดนึงแหมยังคมไม่พอ เทอร์เทส พยายามจะปีนใหม่ ไม่ได้แล้วโอ้โหดูลำบาก <laughs> ดูลำบากอยู่ อ่ะขึ้นมาได้ครับ แต่เพื่อนบังนะ บอกเพื่อนถอยหน่อย เพื่อนเพื่อนไม่ถอยเอาโอเคเพื่อนถอยถอยไม่พอนะถอยมาอีก เพื่อนถอยมาอีกบอกไม่ถอยเพื่อนจะยิง เพื่อนจะยิงคนเดียวเลย โอ้โห <laughs> อ่ะโอเคไม่เล่นก็ได้เนี่ย ธนากรซีบอกโอเคไม่เล่นก็ได้ ไปยิงกับสองหกแปดเวอร์ชันสี่ก็ได้เพราะว่าเหลือคันสุดท้ายแล้วนะเวอร์ชันสี่ หมุนออกมาหันด้านข้างด้านหลังให้แบบนี้ก็แท็กไปหนึ่งนัดครับห้าร้อยห้า แล้วบังอีกแล้วโอ้โหคันนี้จอมบังจริงแต่ยังมีช่องให้ยิงครับห้าร้อยกับเก้าเหลือไว้ให้สาม ใครโหลดเสร็จก่อน เรียบร้อยครับได้มาคิวเป็นเจ็ดคิวโอ้โห แม่ ดี พี เอ็ม ดีจริงๆ ในเกมนี้นี่โชว์ ดี พี เอ็ม อย่างโหดนะโอ้โหโหลดเสร็จยิงโหลดเสร็จยิงนะได้เหรียญมาเพียบจริงๆนะครับก็ M แตกไปเรียบร้อยในเกมนี้ได้เอ็ด Tanker ทั้งฝั่งนี้นี่มาอันแรกคือใจเย็นนะครับใจเย็นเหรียญแรกเลยเหรียญที่สอง Confederate สัมพันธมิตรนะครับ Top Gun ครับเหรียญที่สามเป็นยอดรถถังนะครับหกคิวหรือหกคิวขึ้นไป Tanker Sniper ก็มานะเอ่อ High Caliber ปืนลำกล้องใหญ่แล้วก็ Steel Wall กำแพงเหล็กนะโอ้โห หกเหรียญแน่นๆนะครับหกเหรียญแน่นๆ ได้เงินมา แปดหมื่นสี่พัน นะครับค่าประสบการณ์ สองพันหนึ่งร้อย กับห้าพันธบัตรสามสิบสองใบเลย ยิงไปทั้งหมดนี่ แปดพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด นะ แปดพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด damage เจ็ด kill ด้วยกันค่าประสบการณ์ดิบก็ หนึ่งพันสี่ร้อย กับสามยิง ยี่สิบเอ็ด เข้าเป้า ยี่สิบ เจาะเกราะ ยี่สิบ นะโหแม่นด้วยนะแม่นด้วยนะ ก็ damage ทั้งหมด แปดพันหกร้อย นะครับมีบล็อกไป ห้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ assist สามร้อยสิบ นะครับเป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป หนึ่งหมื่นแปดพัน ค่ากระสุน เจ็ดหมื่นแปดพัน ยุทธปัจจัย สี่หมื่น ติดลบ ห้าหมื่นสองพัน นะเอ่อในเกมนี้เขาก็ไม่ได้กด boost อะไรทั้งนั้นก็ติดลบไปนะครับแต่ว่า โหดจริงๆนะสำหรับคันนี้นะ Badger นะยังไงก็ต้องขอขอบคุณธนากร ซี สี่สิบห้า ด้วยสำหรับคลิปมันๆแบบนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ